สวัสดีครับ วันนี้กลับมากับเมนู Voss Tonkatsu Curry รู้ไหมครับว่า Voss เนี่ยเขามีทั้งน้ำแร่แล้วก็ Sparkling วันนี้นะครับผมจะใช้น้ำแร่ของ Voss มาใส่ทุก element ของจานนี้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะเตรียมหอม แครอทแล้วก็มันฝรั่งเพื่อเตรียมตัวทำซอสแกงกะหรี่ของเราเนี่ยใส่น้ำมันเล็กน้อยและผัดหัวหอมให้นิ่มก่อนครับ หอมใหญ่แอบทำให้ผมร้องไห้เหมือนกันนะครับ baby ขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าเราผัดหอมให้นิ่มและหวานเนี่ยตอนจบซอสแกงกะหรี่ของเราจะกลมกล่อมเลยครับผักลงแล้วก็ถึงคิวน้ำแร่ Voss Still น้ำแร่ที่มีแหล่งกำเนิดจากประเทศนอร์เวย์ จากนั้นก็ใส่ curry block ครับ หรือบล็อกแกงกะหรี่ก้อนลงไปในหม้อของเราเลยครับ ใช้เวลาเคี่ยวขั้นต่ำ 40 นาทีครับ และเราก็จะมาหุงข้าวกันดีกว่า การที่เราใช้น้ำแร่หุงข้าวนะครับ จะทำให้ข้าวญี่ปุ่นของเราเนี่ยเรียงเม็ด น่าทานและที่สำคัญดีต่อสุขภาพด้วยครับ ถึงเวลาที่ผมรอคอยเราจะมาทำทงคัตสึกันด้วยครับ ผมใช้ไข่ไก่1ฟอง น้ำแร่ Voss Sparkling ครับ ตัวนี้จะทำให้แป้งเรากรอบมากเลยครับ เวลาไปเจอน้ำมันร้อนๆคลุกเคล้าตัวแป้งให้เข้ากัน แล้วก็เตรียมเกล็ดขนมปังสไตล์ญี่ปุ่นนำหมูนะครับมาชุบตัวแป้ง จากนั้นก็ไปชุบเกล็ดขนมปัง และก็นำไปทอดด้วยไฟกลางเลยครับ 7-9 นาทีได้ และหมูทอดทงคัตสึของเรานะครับ ก็ออกมาได้กรอบมากเลยครับ เพราะเราใช้ Voss Sparkling ครับ ครบ 40 นาทีแล้วนะครับ เราก็เอาเคอรี่ซอสที่เข้มข้น มาราดใส่ข้าวญี่ปุ่นที่นุ่ม และหอมเรียงเม็ด ทานคู่กับทงคัตสึกรอบๆผมบอกเลยนะครับว่าจานนี้มีมิติมากๆครับ เอาเป็นว่าต้องลองไปทำกันแล้วนะครับ แล้วก็จะได้ฟินแบบผมนี่แหละ ขอบคุณน้ำดื่ม Voss Thailand เจอกันใหม่คลิปหน้า Enjoy นะครับผม